สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเล่นกับเราเนาะก็สามารถ add ได้มาตามชื่อนี้เลย เข้ามา add กดติดตามกันได้นะทุกคน โอเค เราไปเริ่มชมคลิปหลักกันได้เลยวู้ฮู้
โยก็สวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกๆท่านกันด้วยนะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Roblox ใน Map All Star Tower Defense กันอีกแล้วนั่นเองนะทุกคนวู้ฮู้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนั่นเองที่เราได้ทำการสัญญากันไว้แล้วนะว่าเราจะมาสอนวิธีการเอาชนะด่าน Magic Town ด่านสุดท้ายและด่าน Skull Island ด่านสุดท้ายนั่นเอง ก็เราจะมาทำตามสัญญาเนาะ เออบอกเลยว่าเราทำการฟาร์มประมาณเกือบเก้าโมงเช้าจนถึงตีสี่ตีห้าเลยนะ <laughs> แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเนาะเพื่อทุกคนเลย ก็ในส่วนของตัวละครที่เราเอามาเนาะ อันนี้คือด่าน Magic Town เนาะ ด่านสุดท้ายแล้วนั่นเองก่อนที่จะเข้าด่าน Skull Island เนี่ยสำหรับตัวละครเราก็จะเอาเจ้า Golden Frieza เลเวลยี่สิบ มินาโตะร่างเก้าหาเลเวลยี่สิบ มิโอร่างห้าดาวเอาไว้หยุดเวลาเนาะเลเวลยี่สิบ มิมากะเนาะก็เลเวลประมาณยี่สิบเหมือนกัน และในส่วนของนิซุโกะเลเวลประมาณสี่สิบสองเนาะบูมาเลเวลประมาณสี่สิบแปดนั่นเองจังหวะนี้เนาะเราก็จะทำการวางเจ้า Golden Frieza ไว้ตรงมุมนี้เลยนะทุกคน เราต้องวางดีนะทุกคนให้วงมันครอบคลุมนั่นเอง และหลังจากนี้เราก็จะทำการอัพเจ้า Golden Frieza ให้ max อย่างเดียวเลยนะ ในส่วนของเพื่อนก็จะนำในส่วนของโทนี่สตาร์ควางไว้ตรงนี้นั่นเอง ก็โทนี่สตาร์คเพื่อนเนี่ยเลเวลแปดสิบนะทุกคนอ๋อเพื่อนคนนี้ขอบอกก่อนว่าเพื่อนคนนี้ไม่ได้เป็นเพื่อนเราแบบ ในชีวิตจริงนะ แต่ว่าเราเข้ากดลิงก์ตามไปนั่นเองในลิงก์ Discord ก็จะมีในส่วนของแบ่งโซนไปว่าแบบเออใครอยากให้ช่วยด่านนี้ด่านนี้ด่านนี้เนาะก็แบบลองลองเข้าไปในด่าน Magic Town แล้วเห็นลิงก์เพื่อนคนนี้ก็เลยทำการกดเข้าไปแล้วเจอเขาอยู่ก็เลยเล่นแบบดูโอสองคนนั่นเองนะ แล้วไปไปมาๆคือเล่นแล้วโผล่เฉยเลยนะ หลังจากที่เล่นแล้วทำการ skip จาก wave แรกเนี่ยไปจนถึง wave สิบห้าภายในไม่ถึงเวลาสามสิบนาที ทุกคน มันเกินเบลอมากเว้ย เออโคตรโหดอะเพื่อนคนนี้เนาะ ก็ในส่วนของประมาณ wave สองกับ wave สามเนี่ยเพื่อนก็จะทำการวางเจ้าบลูมาไว้ตรงนี้เลยนะทุกคน จะทำการวางสองตัวก่อนแล้วพอเข้าสู่ wave ที่สี่เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนก็จะทำการวางเจ้าบลูมาอีกตัวหนึ่งเนาะ อ่า เพื่อนคนนี้เขาคือแบบว่าโหดมากๆเลยนะ เพื่อนเขาก็ที่เห็นนะจะมีในส่วนของนัตสึเอ่อเออร์วิน แล้วก็ซาสเกะ โทนี่สตาร์ค และอีกตัวหนึ่งนี่ก็ไม่มั่นใจว่าโบลี่หรือเปล่านะทุกคน แล้วก็บูมานั่นเอง ก็นี่เลยนี่เพื่อนทำการวางเจ้าบูมาไปสามตัวแล้วเนาะ จังหวะนี้เราก็ทำหน้าที่แค่อัพเจ้าโกลเด้นฟรีซ่าอย่างเดียวเลยทุกคน นี่เลยไม่ต้องทำอะไรอื่นนอกจากวางเนาะ แล้วก็ทำการคุยกับเพื่อนไป โอเคนะทุกคนหลังจากที่เราได้ทำการอัพเจ้า Golden Frieza Max แล้วเนี่ยเนาะเราก็จะต้อง save เงินเพื่อจะทำการวางเจ้ามินาโตะร่างเก้าหางนั่นเองเนาะก็เดี๋ยวรอเงินบางส่วนก่อนเนาะส่วนนี้เราก็คุยกับเพื่อนไป อันนี้ก็คุยกันเรื่องของการอัปเกรดเจ้า Golden Frieza ว่ามันจะต้องใช้เท่าไหร่เนาะเพื่อเขาถามอ่ะเราก็ต้องตอบนั่นเอง โอเคในส่วนของโคเนอร์นี่คือสบายมากเลยนั่นเองนะนี่เราจะวางเจ้ามินาโตะร่างเก้าหางไว้ตรงนี้เลยนะคนใกล้กับเจ้า Golden Frieza วางไว้เป็นทางตรงแล้วก็อย่าลืมปรับค่าเป็น last นะ แต่เมื่อโคเนอร์มาเราจะต้องปรับค่าเป็น first เองให้มันโจมตีตัวข้างหน้าก่อนนั่นเองเพราะตัวข้างหน้าโคเนอร์เลือดมันเยอะสุดเนาะนี่เพื่อนก็ทำการอัพเจ้าบูมาไปยาวๆเลยทีนี้เราหน้าที่แรกก็คือทำการแบกเพื่อนไปก่อนเนาะประมาณ wave หนึ่งถึงประมาณ wave แปด wave เก้าประมาณนั้นเนาะเดี๋ยวเขาหลังเดี๋ยวเพื่อนก็จะมาแบกเราต่อนั่นเอง นี่เลยทุกคน ก็นี่เนาะที่อาจจะเงียบๆไปเพราะว่าเพื่อนไปกินข้าวด้วยแล้วก็เลยทำการแบกเพื่อนไปก่อนนั่นเองเนาะอ่าโอเคทุกคนหลังจากที่เราได้ทำการแบบอัพเจ้ามินาโตะตายแล้วเราก็จะทำการวางเจ้าบลูมาไปสามตัวนั่นเองนะวางไว้ตรงไหนก็ได้แล้วแต่จะเราวางไว้ตรงนี้เพราะมันใกล้สุดนั่นเองเนาะแล้วตอนนี้เราก็ทำการอัพเจ้าบลูมาให้ตันกันไปเลย และอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนสำหรับใครที่ยังงงว่าด่านนี้มันเอาชนะยังไงเนาะขั้นแรกก็คือเรายังไม่ต้องรีบ skip นะสำหรับผู้เล่นที่แบบ เอ่อยังแบบไม่ค่อยจะเชี่ยวชาญด่านนี้สักเท่าไหร่นะที่เราเล่นกับเพื่อนเนี่ยคือมันมีความเสี่ยงสูงมากเนาะคือทำการ skip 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 อย่างเดียวนะนี่เวลาประมาณผ่านมาแค่ห้านาทีก็ไม่ใช่ห้านาทีนะอันนี้คือปรับเวลาคลิปก็ใช้เวลาประมาณเกือบประมาณสิบ สิบ สิบห้าสิบหก นาทีก็เข้าสู่ wave ที่ สิบ เอ่อ ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะ คือทำการ skip บ่อยๆเนี่ย คือมันเสี่ยงมากตรงที่ว่าไอ้เจ้าพวกมอนที่มันวิ่งเร็วเนี่ย แล้วก็ในส่วนของโคเนอร์เนี่ยมันมาเร็วนะทุกคน ถึงแบบมันจะกว้างก็ไอตัววิ่งเร็วมันก็มาเร็วอยู่ดี แล้วสำหรับตัวละครเนาะก็แบบไม่ได้โจมตีแบบมุมกว้างอะไรสักขนาดนั้น อย่างมินาโตะเนี่ยก็โจมตีกว้างก็จริง แต่ถ้าสมมติปรับค่าเป็น first มันก็มันก็โจมตีได้แค่บางส่วนเท่านั้นเนาะ ก็อย่าทำการ skip นะทุกคน อย่าทำการ skip ตามเพื่อนเราแล้วก็เรานะ วิธีการที่เราเล่นก็คือเล่นแบบ so fast มาก โอเคเนาะ จังหวะนี้เราก็จะทำการอัพเจ้าบลูมาให้ตันกันไปข้างนึงเลย เพื่อนก็จะทำการอัพเจ้าบลูมาจนตอนนี้ตันไปแล้ว หลังจากนี้เพื่อนก็จะทำหน้าที่วางเจ้าโทนี่สตาร์คประมาณ แปด ตัวได้นะทุกคน นี่ทุกคนเห็นปะหลังจากที่โคเนอร์มาแล้วแตกย่อยออกมาเนี่ยให้เราปรับค่าเป็น first เนาะ ให้มาโจมตีตัวข้างหน้านั่นเอง อ่า นี่ สบายเลยเนาะทุกคนเห็นปะ easy มาก นี่คือวางแค่ สอง ตัวและเลเวลอย่างละ ยี่สิบ นะ ก็มินาโตะกับฟรีซ่าบอกอีกรอบนึงเนาะ เลเวล ยี่สิบ เท่านั้นก็สามารถเอาชนะได้แล้วเนาะ อ่า ก็ทุกคนนะ เขาบอกว่าตรงนี้ก่อนนะทุกคนสำหรับใครที่เล่นแล้วเจอเนี่ย มันจะมีอยู่บางช่วงที่อินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยมันไม่ดีจริงๆเนาะ มันก็เลย lose connection บ่อยมากเนาะ โดยเฉพาะช่วงนี้คือมันจะหลุดอะไรนักหนาวะ เออ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะหลุดอะไรนักหนา ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยเนาะที่แบบเอออยากเล่นกับทุกคนจริงๆก็คือพยายามเล่นแล้วแต่เน็ตมันไม่เอื้ออำนวยจริงๆนะทุกคน ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ โอเคเนาะ แต่เราจะทำการอัพเจ้าบลูมาตัวสุดท้ายนั่นเอง และเราค่อยมามาตัวละครต่อ นี่เพื่อนก็วางเจ้าโทนี่สตาร์ไว้ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ทำการวางเจ้าดีโอเลย ให้มัน stop เวลาหลังจากที่เจ้าโคเนอร์ wave สิบเอ็ดมันมาเนาะ พอมันวิ่งเร็วสุดๆเลยทุกคน นี่เห็นปะหลังจากแตกย่อยให้มันเข้ามาครบทุกตัวแล้วค่อยหยุดเวลานั่นเอง คือเจ้าตัวดีโอเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญมากเลยนะ แต่สำหรับใครที่ไม่มีดีโอก็จะใช้เป็นเจ้าโจทาโร่ทดแทนก็ได้นะ ถึงมันจะช้าไปสักนิดนึงเนาะ อ่า แต่ว่าถ้าให้ดีก็ดีโอดีกว่าเนาะ โอเคเนาะ หลังจากนี้เราก็จะทำการฟาร์มเงินยาวๆแล้วทุกคน โอเคทุกคนหลังจากที่เราทำการวางอัพเจ้าบูมาตันครบหมดแล้วเนาะสามตัว ก็จะทำการวางเจ้ามินาโตะร่างกาหาไว้ตรงโซนใกล้ๆกับโทนี่สตาร์เพื่อนนั่นเองจังหวะนี้เพื่อนก็ที่เพื่อนยืนนี่ไม่ได้แปลกใจนะทุกคน เพื่อนไปกินข้าวอยู่นั่นเองยังไม่กลับมาเนาะ แล้วก็จะมาแบกเพื่อนกันก่อนนั่นเองเนาะ นี่เข้าสู่ wave ที่สิบสาม เร็วมากแม่ เร็วแบบเร็วขั้นสุดยอดเนาะ ก็ตอนนี้เราทำการวางเจ้ามินาโตะร่างเก้าหางอย่างเดียวแล้วทุกคน คือไอ้เจ้าตัวมากะกับเนซุโกะคือเอามางั้นๆแหละ แต่ก็ไม่ได้ใช้เนาะ จะเน้นวางตัวเจ้าโกลเด้นฟิซ่าแล้วก็มินาโตะมากกว่านะทุกคน เนี่ยทุกคนแล้วก็เข้าสู่ wave สุดท้ายแล้วก็คือ wave ที่สิบห้านั่นเอง เพื่อนก็จะทำการในวางส่วนของเอ่อซาสึเกะนั่นเองซาสึเกะเพื่อนก็เลเวลประมาณแปดสิบนั่นเองนะก็ตัวละครเพื่อนเลเวลแปดสิบเยอะมากจริงๆส่วนนี้แล้วก็ขายบูมาไปแล้วก็มาอัพเจ้ามินาโตะให้ตันครบทุกตัวนั่นเอง เราจะวางประมาณแปดตัวเนาะถ้าเป็นไปได้ก็ในส่วนนี้จะวางได้แค่เจ็ดตัวก่อนเพราะว่าตัวสุดท้ายเนี่ยมันอยู่ตรงโซนข้างหน้านั่นเองเนาะเดี๋ยวเราค่อยเอามาขายทีหลังก็นี่ทุกคนจังหวะนี้ก็คือชิลแหละก็คราวนี้เพื่อนแบกแล้วทุกคนโซนข้างหลังเนี่ย คือบอกเลยส่วนใหญ่คนจะเล่นด้านหน้ากันถูกไหมทุกคนอันนี้คือบอสนะอ่าแต่คือทำการแคปรูปนั่นเองในส่วนของคนบางคนที่เราเอ่อเขาเรียกว่ายังไงประสบการณ์ในการที่เราไปเล่นมาด้วยบางส่วนก่อนที่จะมาเจอเพื่อนคนนี้เนาะก็เห็นส่วนใหญ่ไปเล่นข้างหน้ากันมันก็จะเข้าใจแหละว่าจะทำให้ damage ของตัวบอสเนี่ยมันค่อยๆไหลออกมามันจะได้ทันใช่ไหมล่ะแต่ว่าเออเราเนี่ยมาเล่นในส่วนของข้างหลังทีเดียวจบเลยดีกว่าเนาะจะได้ไม่ต้องขายไปขายมานั่นเองมันเปลืองตังค์เนาะนี่เราทำการวางของดีโออีกตัวหนึ่งนั่นเองเราไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยวเรารอไอ้เจ้าตัวที่แบบ เอ่อไอ้ตัวที่มันเลือดเยอะๆเนาะแต่จังหวะนี้มันก็ตายหมดแหละก็เลยรอเจ้าบอสมานั่นเองแล้วค่อยกดทีหลังนั่นเองนะทุกคน ตัวนี้เราก็ใกล้จะ win แล้วทาดา บอสมาแล้วโอเค นี่เพื่อนก็ทำการวางเจ้าเออร์วินแล้วทุกคนถ้าใครเห็นจะอยู่ตรงขอบขอบป้อมแล้วก็ข้างๆบ้านนั่นเองนะ อ่าเพื่อนทำการ combo ของเออร์วินนั่นเองเนาะ เพื่อนเอาไว้ข้างหลังโซนหนึ่งนั่นเองเนาะสำหรับเออร์วินก็อาจจะไม่เห็นเนาะ อ่าโอเคนี่ไงทุกคนบอสมาแล้วก็อัพเต็มขายขายแล้วก็อัพให้เต็มนะสำหรับมินาโตะหยุดเวลาไปหนึ่ง step วางอีก แล้วรออีกเนาะทุกคนเนี่ยทุกคนชนะแล้วหลังจากที่เราทำการเอาชนะด่าน Magic Town เราก็จะได้มาในส่วนของ Happy มาเป็นตัวน้อยที่มาแบกเราไปข้างหลังนั่นเองนะนี่เลยมีปีกด้วยจากเรื่อง Fairy Tail นั่นเองนะทุกคนโอเคนะทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้เราก็ได้ทำการเอาชนะด่าน Magic Town ไปที่เรียบร้อยเนาะแล้วเราก็จะมาเอาชนะด่าน Skull Island กันบ้างเนาะอันนี้ก็คือด่านสุดท้ายนั่นเองเนาะและเป็นด่านบอสด่านสุดท้ายที่เราจะได้เมาส์ล่าสุดนั่นเองก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าเราจะเอาชนะได้หรือเปล่านั่นเองนะทุกคนก็สำหรับใครเนาะที่เห็นบางคนเล่นโซโล่คือบอกเลยว่าคือเขาโหดมากจริงๆแต่เราคือไม่ไหวไง เออ ยังไม่ได้ทำการมีเจ้าโอวงโอวีเลยสำหรับ ไอ ดี นี้เนาะยังไม่มีตัวให้แบบโหดเลยแถมเลเวลของตัว unit เรามันก็น้อยนะ จะหาว่าอ้างก็ได้นะ แต่ก็ไม่ไหวจริงๆเนาะ ก็เลยแบบต้องหาเพื่อนมาเล่นด้วยนั่นเองนะ อ่าเดี๋ยวเราก็จะสร้าง Discord ไว้เร็วๆนี้แล้วเนาะ ก็ต้องรอไปอีกแป๊บหนึ่งนะทุกคน ช่วงนี้ก็ยังติดเรียนอยู่เลยนะ ถ้าว่าตอนไหนเดี๋ยวเราจะมาประกาศให้ฟังเองแล้วเราจะมาช่วยทุกคนเอาชนะด่านที่ยังไม่ผ่านกันนั่นเองเนาะ โอเคสำหรับในส่วนนี้ก็มาจากเรื่อง Black Clover นั่นเองนะสำหรับด่าน Skull Island นี่ เราก็เอาตัวมาเหมือนเดิมเลยสำหรับตัว unit นั่นเองเนาะ ก็ต่อจากที่เมื่อกี้เลยนี่ <laughs> เราก็ไม่มีอะไรทำเราก็มาทำการเต้นตรงนี้นั่นเองนะ ก็ในส่วนของตอนแรกเราก็จะทำการวางเจ้า Golden Pizza อีกแล้วย้ำว่าอีกแล้วแล้วให้เพื่อนทำการฟาร์มไป เราจะวางไปตรงนี้นั่นเอง มันเป็นจุด position ที่ใครหลายๆคนก็วางกันตรงนี้เนาะ เพราะว่ามันแบบวงกว้างพอสมควรเลยสำหรับเจ้า Golden Pizza ตอนนี้เราจะปรับค่าเป็น strongest นั่นเองนะ เราจะไม่ปรับค่าเป็น first หรือ last แล้ว เราจะมาปรับเป็นค่า strongest นั่นเองนะทุกคน อันนี้โซนข้างหลังนะ โซนข้างหน้าก็คือไอ้เจ้าหัวกระดูกเนาะที่มันจะมีเจ้ามอนออกมาจากปากนั่นเองนะ อันนั้นคือตัวข้างหน้า แต่อันคือโซนข้างหลังแล้วนั่นเอง นี่เพื่อนก็ทำการเอาเจ้าบูมาอัพไปหลายขั้นแล้วเนาะ นี่เลย ตรงนี้เราก็จะมีหน้าที่เหมือนเดิมเลยนะ ก็คือทำการอัพเจ้า Golden Pizza ให้เต็ม max กันก่อนนั่นเอง
Big Dog. Otis. Matt. Music.
โอเคนะทุกคนหลังจากที่เราทำการอัพเจ้า Golden Pizza Max แล้วเนี่ย เราก็จะทำการวางเจ้ามินาโตะก้าวหาไปตรงนี้นั่นเองนะทำเป็นเส้นตรงเหมือนเดิมเลย แล้วก็ปรับค่าเป็น last เหมือนเดิม ซึ่งก็ทำหน้าที่เดิมก็คือวางเจ้าโทนี่สตาร์ไว้ข้างหลังแค่ตัวเดียวเท่านั้นเนาะโอเคทุกคนหลังจากที่เราทำการอัพเจ้ามินาโตะ max เนี่ยเราก็ทำการมาในส่วนของเจ้าบลูมาเหมือนเดิมนั่นเอง ก็เดี๋ยวเราจะทำการวางสามตัวด้วยกันเนาะ สำหรับเอ่อแบบนี้ระหว่าง Skull Island แล้วก็ Magic Town เขาบอกเลยว่า Skull Island ยังง่ายกว่า Magic Town อีกนะ เออถึงมันจะดูอย่างนี้นะ แต่ว่าที่ Magic Town มันยากเพราะว่าเออ map มันกว้างนั่นเองเนาะแล้วคือตัวละครคือเราต้องขายแล้วมันก็เสียเงินบาทประโยชน์เนาะ แต่สำหรับด่าน Skull Island เนี่ยคือมันเป็นพื้นที่แบบไม่ได้กว้างสักเท่าไหร่เนาะ ก็แบบครอบคลุมด้วยอะ่ะ คือมันเป็นด่านแบบดูเหมือนจะยากนะแต่มันก็ง่ายสุดๆเลยเนาะ ยังง่ายกว่า Attack on Titan อีกเนาะสำหรับส่วนตัวความคิดส่วนตัวเนาะ ก็คิดว่าเออมันด่านง่ายกว่าด่านไททันอีก ก็สำหรับด่าน Black Clover มันไม่มีอะไรมากนะทุกคน easy มากเลยนะ สุดๆแล้ว อันนี้ก็คือเข้า wave ที่แปดแล้วแป๊บเดียวเองเท่านั้น โอเคนะทุกคน หลังจากที่เราทำการอาจารย์บลูมาตายแล้วเนี่ย อันนี้ก็เข้าสู่ wave ที่ สิบสามแล้วนะ คือเยอะมากเนาะ แล้วก็ในส่วนของ monster เนี่ยจะมีตัวที่มีชื่อว่า Regenerator หรือเปล่านะ อันนี้ไม่มั่นใจเพราะว่าจำชื่อไม่ค่อยได้ละเอียดสักเท่าไหร่เนาะ แต่ว่ามันจะเป็นชื่อสัญลักษณ์ตัวเขียวเนาะ คือมันจะมาแค่ในด่าน Black Clover เนาะที่เห็นเห็นอยู่นะ ก็จะมีแค่ด่าน Black Clover เท่านั้นเนาะ แล้วก็ในส่วนของ Raid One ก็เจอมาสำหรับตัวเจ้า Regenerator นะ ถ้าใครได้ไปดูคลิปที่เราทำการลงเกี่ยวกับการเอาชนะด่านเซสึดำเนี่ย ก็จะมีในส่วนของตัว Regenerator อันนี้ใครรู้บอกได้นะ แต่มันใช่ตัวที่มันจะฮิลตัวเองหรือเปล่านะ อันนี้ไม่มั่นใจเลยจริงๆ ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับตัวนี้เลยเว้ย ตัวสำหรับ Mon Regenerator นะสำหรับชื่อที่มันเป็นสัญลักษณ์สีเขียวๆเนี่ย ใครรู้ก็สามารถพิมพ์ไปที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยเนาะ เพราะว่าแบบเห็นมันตายง่ายสุดๆเลยไม่เห็นมันจะทำหน้าที่อะไรเลย แถมมันง่ายกว่ามอนแรกๆอีกด้วยซ้ำเนาะ ก็เลยไม่มั่นใจว่ามันทำหน้าที่อะไร นี่ทุกคน อันนี้ก็คือเกือบแตกไปแล้วเหมือนกัน เพราะเพิ่งเห็นว่าตัวแอร์มันมานั่นเองนะ ได้ทำการ audio stop เวลาไปหนึ่งกลุ่มนั่นเอง นี่ทุกคนเพื่อนก็ทำการวางเจ้าโทนี่สตาร์แปดตัวเหมือนเดิมซาสึเกะอีกหนึ่งตัวเนาะ แล้วก็มีบัฟเออร์วินนั่นเอง นี่ เพื่อนทำการวางเจ้าเออร์วินห้าตัวนะครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดเลย เป็นวงแบบทุกคน ถ้าเห็นจะมีหัวเออร์วินอยู่นั่นเอง ก็สามารถวางตามเพื่อนได้เลยเนาะ อ่า ก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะสำหรับการเอาชนะด่าน Black Clover นั่นเอง ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะต้องรอบอสมานั่นเองนะ คือบอกเลยว่ามัน easy สุดๆเลยนะทุกคน มันไม่ได้ยากกว่าที่คิดเลย จริงๆ นี่ทุกคนเห็นปะแล้วก็มีเงินเพิ่มก็เอามาซื้อซาสึเกะวาแล้วก็อัพให้ตันอีกเนาะ นี่เลย นี่สำหรับบอสด่าน Black Clover ด่านสุดท้ายนั่นเองนะทุกคน เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงแค่นี้แล้วกันเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครนั่นเองเนาะและก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆทุกคนที่คอยพิมพ์เข้ามาไว้ที่ใต้คอมเมนต์เนาะคืออ่านทุกแชทจริงๆ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูเกี่ยวกับเมาส์ด้วย โอเค ไปดูกันเลยจ้าวู้ฮู้หลังจากที่เราเอาชนะด่าน Skull Island จากเรื่อง Black Clover เราก็จะได้มาในส่วนของเมาส์ที่ชื่อว่า Skull นั่นเอง Skull ที่แปลว่ากระดูกเนาะ แต่ว่าไม่มั่นใจว่ามันเป็นอะไรนะ มันเหมือนจะเป็นคล้ายๆไม้กวาดแต่มันก็ไม่ใช่ว่ะทุกคน มันคืออะไรวะเนี่ย ไม่เคยรู้เรื่อง Black Clover นะทุกคนสามารถพิมพ์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยว่ามันคืออะไรนะสำหรับยาพาหนะ แล้วมันเป็นยาพาหนะของใครหรือว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ก็สามารถพิมพ์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลย